สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ทางสมาคมกล้วยไม้ไทย ผู้ส่งออกดอกกล้วยไม้ไทย ได้มาแถลงข่าวในเรื่องของการผลกระทบ ของ โรคระบาดโรคแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ ซึ่ง ทางสมาคมเองก็มีสมาชิก ที่เป็นสมาคม อยู่ก็เกือบ 50 บริษัท ที่เป็นผู้ส่งออกโดยตรงนะครับ ทั้งรายใหญ่รายเล็ก นะครับ ก็ส่งออก มา ช่วงนี้ตลาด ก็เกิดการหยุดชะงักเนื่องจากการแพร่ระบาด ทำให้ ผู้ส่งออกหลายๆคนหลายๆบริษัท ต้อง หยุดปิดกิจการชั่วคราว ผลกระทบก็ออกมาค่อนข้างที่รุนแรงถ้ามันยาวกว่านี้อีก ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่า มันจะยุติเมื่อไหร่ของการแพร่ระบาด เพราะฉะนั้น ก็วิงวอนวันนี้ก็เลยมา วอนร้องขอให้รัฐได้มี หันมาช่วย ดูแล ในเรื่องของการในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือเยียวยา กับผู้ส่งออก ของ สมาคมได้อย่างไร ซึ่งกล้วยไม้ถือเป็น พืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมของต่างชาติ แล้วก็ ทำเงินตราเข้าประเทศค่อนข้างที่เยอะ เราเคยมีเป้าหมายถึงหมื่นล้านก็มี แต่จริงๆแล้วตอนนี้เราก็ทำได้ค่อนข้างดีในการผลิต แล้วก็ยังเป็นที่นิยมของตลาด ทั่วโลก ซึ่งตลาดหลักๆ ตอนนี้เราก็มีอยู่ ที่ เป็นผลกระทบก็มีจีนอันดับแรก แรกๆเลย แล้วก็มา ตอนนี้ก็เป็นอิตาลี เป็นญี่ปุ่น เป็นอิตาลี เป็นออสเตรเลีย เป็นอเมริกาหนักหน่อยตอนนี้ ใครที่ส่งตลาดอเมริกาก็ค่อนข้างหนักหน่อย เพราะว่าปัญหาของ การ เพิ่มตัวเลขในการติดเชื้อของเขายังสูงอยู่ แล้วก็มีคนตาย แล้วก็ตลาดอิตาลีก็เหมือนกัน ตลาดฮอลแลนด์ ตลาดในยุโรป ซึ่งทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะส่งออกได้ ในบางประเทศ ที่อย่างประเทศมาลดีฟเล็กๆ หรือประเทศเวียดนามต่างๆเนี่ย ซึ่งเราก็สามารถที่จะ พยายามส่งได้ แต่มันก็ติดอุปสรรคในเรื่องของสายการบิน ที่ไม่บินบ้าง cancel flight บ้าง หรือเพิ่มราคา ค่าระวางสูงขึ้นมาก จนลูกค้าก็ไม่สามารถรับได้ ซึ่งมันผลกระทบเนี่ย มันก็โดย ต้องจำเป็นต้องหยุด กิจการ ในการส่งออกเป็นการ ชั่วคราว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอีกนานเท่าไหร่นะครับ ซึ่งวันนี้เอง ทางสมาคมก็อยากจะฝาก เรื่องของความช่วยเหลือจากภาครัฐ ว่ามาตรการต่างๆที่ผ่านมา เราก็ อยากได้เหมือนกับรายอื่นๆ เราเข้าใจว่าทุกอาชีพ ทุกกิจการมีปัญหา รัฐก็พยายามช่วยเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหน แต่เราก็เข้าใจทุกด้าน แต่สิ่งที่สำคัญถ้าเรา ไม่มีการดูแล หันมาดูแล ส่วนของการส่งออกธุรกิจ ของการกล้วยวงการกล้วยไม้นี้ มันก็ทำให้เราเนี่ย ต้องเสียหายไปมากกว่านี้ ซึ่งความรับผิดชอบ ของการ ที่ต้องดูแลคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมองแล้วในวงการกล้วยไม้ค่อนข้างเยอะนะฮะหลายหมื่นชีวิต ไม่ว่าจะเป็น เกษตรกรโดยตรง ผู้ส่งออกครอบครัว นะครับ แล้วก็ บริษัทส่งออกเนี่ยก็จะมีพวกบริษัทกล่อง พวกบริษัท หลอด พวกบริษัทที่เกี่ยวกับถุงพลาสติกอะไรต่างๆที่ใช้ในการแพ็คกิ้ง มันก็มีผลเกี่ยวเนื่องขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นวงกว้างขึ้นไป ซึ่งถ้าถามว่ากล้วยไม้เอง ไป กล้วยไม้เนี่ยถ้าสามารถที่จะ ยืนอยู่ได้ มันก็ยังช่วยแรงงานได้ ภาคแรงงานก็ยังไม่ว่างงานกันเยอะ แล้วก็ ซึ่งเราก็ร้อง ในเรื่องของหลายๆด้านขึ้นมา ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ต้องการที่จะเป็นได้เงินฟรี โดยความเห็นของผมในส่วนตัวนะครับ เราไม่ต้องการขอหรือเป็นเงินฟรีขึ้นมา แต่เราต้องการมาตรการที่ทำไงให้ธุรกิจเราอยู่ได้ ที่สามารถที่อยู่ได้ อย่างเช่น การที่เราจะ ยืนอยู่ได้กับดูแลแรงงานอีกหลายร้อยชีวิต หรือหลายพันชีวิต เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการที่ ปลูกกล้วยไม้แล้วเนี่ย ถึงเราจะหยุดส่งออก แต่ค่าใช้จ่ายเราไม่ได้หยุด เรื่องแรงงานเรายังมีต้องจ่าย เรื่องปุ๋ยยารดน้ำเรายังต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าต้นไม้เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าไร่ 25,000 ไร่ถึง 30,000 ไร่เนี่ย ถ้าเราปล่อย ให้เสียหายหมด ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ดูแลต้นไม้ให้ดีอยู่ได้ อีกหน่อยเราก็จะหมดไป ก็จะเป็นการที่ ทำลายโดยปริยายในเรื่องของ ศูนย์พันธุ์นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลเราก็ต้องรักษาเพื่อหวังว่าคาดหวังว่าถ้าอีกหน่อย สถานการณ์กลับมาเร็วขึ้นเราก็ยังสามารถที่จะ ตัดดอกหรือทำธุรกิจต่อไปได้ แต่ถ้ามันยืนยาวขึ้น เราไม่รู้ว่าเราจะ ช่วยเหลือตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ประเด็นต่างๆที่เราพูดขึ้นมาเราก็คาดหวังว่าวิงวอนรัฐให้มาช่วยเยียวยาช่วยมาตรการแต่เราก็ขอขอบคุณในเรื่องบางข้อ ที่เราร้องเรียนไปก็มีมาแล้วก็เห็นได้ข่าวมีมาแล้วเช่น ลดต้น ลดเงินหยุดเงินต้นพักเงินต้นพักดอกเบี้ย อันนี้ก็เป็นส่วนดีสำหรับทุกๆอาชีพไม่เฉพาะผู้ส่งออกกล้วยไม้อย่างเดียว นะครับอันนี้ก็ถือว่าขอบคุณภาครัฐส่วนหนึ่ง และส่วนหนึ่งก็ ที่จะต้องรอหรืออะไรขึ้นมานี่ก็เป็นมาตรการของ วงเงินกู้ ที่ช่วยเหลือ โดยผ่านให้ธนาคารพาณิชย์ ได้หรือธนาคารภาครัฐได้มีเงินกู้วงเงินกู้ให้กับผู้ส่งออกทุกๆราย ในวงเงินจะ100 ล้านหรือ20 ล้านหรือแล้วแต่ นะครับก็ดูความเหมาะสม ซึ่งมันจะทำให้ตรงเนี้ย ให้ช่วยเหลือผู้ส่งออกได้ต่อชีวิตไปได้ในการที่จะ ทำอาชีพธุรกิจส่งออกกล้วยไม้ซึ่ง เป็นธุรกิจ ถือว่าเป็นธุรกิจสำคัญอย่างหนึ่งภาคเกษตรของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าตรงนี้ภาครัฐก็น่าแต่เราห่วง ในอนาคตต่อไป วันนี้ โรคระบาดอย่างนี้นะครับ มันก็ยังทำให้อนาคตซึ่งผมมองไปว่า 1ต่อไปเกษตรกรเองหรือผู้ส่งออกเองวันนี้อาจจะไม่ได้มีการที่ถูกแบ็คลิสต์ถูกเครดิตบูโรหรือปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆแต่หลังจากนี้ไปเราก็เชื่อว่าไม่แน่อาจจะต้องมีหรือต้องมีแน่นอน ในเรื่องของผลกระทบที่จะทำให้ ต้องปรับโครงสร้างหนี้หรือ จะติด การค้างจ่ายหรือต่างๆเนี่ย โดยเครดิตบูโรซึ่งเราก็มีข้อเรียกร้องมาว่า 1อยากให้ ภาครัฐวิงวอนให้ภาครัฐช่วยยกเลิกเครดิตบูโรให้กับผู้ส่งออกหรือเกษตรกรหรือทุกๆรายเพื่อมีโอกาสในต่อไปในอนาคตที่จะสามารถที่จะกลับมา ใช้ วงเงินหรือใช้ทุนของสถาบันการเงินในการที่จะมีโอกาสในการที่จะทำธุรกิจกล้วยไม้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือการปรับโครงสร้างหนี้บางทีเนี่ยมันก็ถามว่าวันนี้คนที่ถูกกำลังปรับโครงสร้างหนี้หรือถูกปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยมีผลกระทบไหมมีผลกระทบเพราะว่ามาตรการต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เข้าข่ายให้กับ กลุ่มลูกค้าประเภทนี้เลย ซึ่งถามว่าในวงการธุรกิจกล้วยไม้เนี่ยมันก็มีถามว่า มันมีอุปสรรคปัญหาก็เยอะพอสมควรไม่ว่าเรื่องการกีดกันทางการค้าก็มีเรื่องของ ค่าเงินบาทก็มีเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองก็มีนะครับแล้วมาเจอผลกระทบของ โรคแพร่ระบาดโควิด -19 อีกมันก็ทำให้ ทุกๆอย่างมันน่าจะ เป็นในทิศทางที่เราต้อง ต่อสู้ พวกเราก็ต้องต่อสู้ในทางสมาคมผู้สมาชิกของสมาคมเองก็ต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังว่าภาครัฐจะช่วยและอีกกรณีหนึ่งในเรื่องของการที่เราจะต้อง ทำ ส่งเงินสมทบทุนประกันสังคมแล้วเนี่ยเราก็ยังถูกว่า นายจ้างเราเป็นฝ่ายนายจ้างเราต้องจ่าย4 ร้อยละ 4ซึ่งลูกจ้างร้อยละ 1แต่ถามว่าวันนี้เรายังไม่มีรายได้อะไรขึ้นมาเลย เราก็อยากขอวิงวอนว่าถ้าเป็นไปได้ไหมขอสักร้อยละ 1เท่ากันตรงเนี้ยมันก็จะวินวินใช่ไหมเราก็ยังสามารถที่จะ ช่วย ลูกจ้างให้สามารถที่ทำงานได้แล้วเราก็จ่าย มีเงินจ่าย ในการสมทบทุนเข้าไปในวันนี้เนี่ยร้อยละ 1นะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่ง ก็เป็นเงิน การที่ รายได้นิติบุคคลนะครับซึ่งปกติก็เสีย20 ร้อยละ 20ต่อปี นะครับตอนนี้ก็มีหลายมาตรการที่เลื่อนหรืออะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าส่งออกไม่ได้เนี่ยถือว่าศูนย์เลยนะครับภาคส่งออกนี่ไม่มีรายได้เลย นะครับซึ่งถามว่าศูนย์เลย เป็นศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะขอมาตรการตรงนี้ว่า ถ้า จากร้อยละ 20เหลือสัก115สักปี2ปีได้ไหมอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ส่งออกกล้วยไม้ไทยนะครับและสมาชิกผู้ส่งออกก็จะได้มีลมหายใจในการที่จะมีใจที่จะต่อสู้ไกลกับไป นะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ก็อยากให้ทางภาครัฐได้ช่วยหลังจากนี้ไปนะครับถ้าพอช่วยได้อย่างเรื่องของค่าไฟค่าน้ำมันก็แค่เป็นของบุคคล ส่วนบุคคลนะครับแต่ถ้าเป็นของผู้ส่งออกเนี่ยอย่างเงี้ยถามว่าเราไม่แพ็ค เราไม่มีเราปิดกิจการแพ็คแต่เรื่องของการดำเนินเอกสารดำเนินอะไรที่จะต้องเลี้ยงคนงานอะไรเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสาธารณูปโภคเรื่องค่าน้ำค่าไฟถ้าช่วยได้ก็ ฝากภาครัฐให้ช่วยดูให้นิดหนึ่งว่าอาจจะช่วยผู้ประกอบการ เหลือสักลดหน่วยลงไปหรือจะช่วยสัก50 ร้อยละ50ในช่วงวิกฤตทั้งในกรุงเทพและปริมณฑล ก็หรือต่างจังหวัดก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับ ผู้ส่งออกกล้วยไม้ไทยทุกๆท่านทุกๆบริษัทนะครับก็สุดท้ายนี้ ก็อยากฝากภาครัฐให้ ในข้อเรียกร้องต่างๆนะครับอยากให้ ภาครัฐ ช่วยเหลือวิงวอนว่าธุรกิจส่งออกกล้วยไม้ ยังมีความสำคัญ ยังมีบทบาทในเวทีโลกซึ่งหลายๆหนังสือหลายๆเล่มหรือในวงการสื่อสารต่างๆกล้วยไม้ไม่แพ้ ดอกไม้ประเทศอื่นๆกล้วยไม้มีชื่อเสียงตลอดแล้วกล้วยไม้เองเนี่ยสามารถทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่อนข้างสูง นะครับเพราะฉะนั้นความนิยมในต่างประเทศยังมีซึ่งวันนี้ถามว่าถ้าเราสายการบินมีบินนะเรายังส่งได้เลย ถึงอยู่ในช่วงโรคระบาดเนี่ยแต่ บางประเทศก็ไม่ได้ แต่บางประเทศนี่ยังถือว่ายังสามารถทำได้ ก็ซึ่งแสดงให้เห็นว่า กล้วยไม้ของเรายังมีความต้องการยังมีความนิยม ต่อไปเพราะฉะนั้น นะครับก็ฝาก ท่าน ภาครัฐนะครับช่วยดูช่วยอุดหนุนหรือช่วยสนับสนุนหรือช่วยเยียวยาให้กับ ผู้ส่งออกสมาคมผู้ส่งออกดอกกล้วยไม้ไทยผู้ส่งออกที่เป็นสมาชิกทุกๆท่านแล้วก็เกษตรกรที่จะ ทำอาชีพของกล้วยไม้นะครับซึ่งเป็นเกษตรกรรม คือและก็เป็นพืชเศรษฐกิจ ของประเทศไทยอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับก็ฝากขอบคุณครับ